โอเคนะครับ ก็กลับเข้าสู่ เกมเศรษฐีเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะ วันนี้เป็นกิจกรรมการ์ดนะครับ ไม่ใช่แจ็คพอตนะ จะว่าเป็นการ์ดใหม่ก็ไม่เชิงใหม่นะ เหมือนเป็นเอาการ์ดเก่ามายำเล่นนะ ก็โอเคครับ ก่อนหน้านี้ก็ จริงๆแล้วการ์ดใบนี้มันเคยเข้ามาญี่ปุ่นมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ก็เป็นการ์ด Rusalka นะครับ ของไทยก็จะรู้จักในชื่อของแอเรียลนะ แอเรียล คราวนี้มา3เวอร์ชันเลยฮะ3สี 3สี2ท่านะครับ <laughs> มีทำปากจูตัว <laughs> มาดูตัวแรกก่อนดีกว่านะฮะ ชื่อเขาชื่อ Phantom Soul Rusalka คือ Phantom นี่ก็คือประมาณว่า วิญญาณด้านมืดปะ <laughs> นะครับ มาดูจี้ก่อนนะฮะ จี้ติดตัวนี้เป็นหอยโข่ง เพิ่ม คุมเต๋า 51% นะครับ เฉยๆ ตัวนี้ไม่ต้องใส่หมวกนะ ถือว่าเยอะ แต่ใครที่มีหมวก Daredevil อยู่แล้วก็คงไม่สนมั้ง นะครับ มาดู skill ก่อนดีกว่า เมื่อคู่ต่อสู้ ตกใส่ตัวเรามีโอกาส 60% ที่จะส่งไป เมืองที่แพงที่สุดนะครับ มันก็จะเหมือนกับ ตัว ไอวอรี่ใช่ป่ะ ที่ ตัวเนี้ย ดักลงมานิดนึงนะ ไอวอรี่ เนี่ย นะครับ เนี่ย skill เดียวกันเลย เอามายำการ์ดแปลกๆดีนะฮะ มาดูการ์ดใบถัดไปดีกว่านะครับ เป็น <laughs> Rusalka แสงจันทร์นะฮะ แต่ว่าหน้าเปลี่ยน <laughs> มึนๆ ดูจี้กันก่อนนะฮะ สร้าง3หลังมีโอกาส 33% ที่จะไปจุดเริ่มต้น ถ้าไม่ออกเพิ่ม 3% นะครับ มันก็เหมือนจี้ไอ้อูบุคอนั่นแหละ มาดู skill ดีกว่าฮะ 80% ที่จะสร้างหลุมดำ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเหมือนกับแอเรียลของเกาหลี 100% เหมือนเดี้ยเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือแอเรียลเกาหลีนี่เองนะครับ ก็ใครอยากได้อารมณ์เหมือนเล่นของเกาหลีก็มีตัวนี้มาให้เล่นแล้วนะ ถามว่าน่าเล่นไหมผมว่าเฉยๆอ่ะ มัน ตัวนี้จะ skill ไปตรงกับไซคีของไทยนะ ของไทยนี่จริงๆไซคี ต้องไม่ใช่ skill นี้นะ ต้องเป็นแอเรียลนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่จะตรงกับแอเรียลของเกาหลี เป็นผมเรียกว่าแอเรียลแสงจันทร์ก็แล้วกันนะครับ <laughs> ก็เหมือนกับของเกาหลีเด้เลยนะฮะ อ่ะมาดูตัวสุดท้ายนะครับ เป็นคราวนี้เป็นแสงอาทิตย์ เหมือนมันจะมีสามอัน แสงจันทร์แสงอาทิตย์แล้วก็เงานะฮะ มาดูแสงอาทิตย์ จี้นี่เป็น ก้อนน้ำอะไรก็ไม่รู้ มีโอกาส 26% เมื่อ ตกเมืองคู่ต่อสู้ ไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง เพิ่ม 2% ถ้าไม่ติด reset ทุกครั้ง เมื่อติด กล่องบินเพิ่มอัตราฮะ คิดได้ยังไงเนี่ย มาดู skill ก่อนนะครับ เมื่อ ตกลงพื้นที่ของคู่ต่อสู้แล้ว มีโอกาส 98% ที่จะไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง 3 ครั้ง การ์ดดำ3 ครั้งครับ skill มันไปซ้ำกับตัวนี้ป่ะ จน Dark Joan of Arc อะ แต่เพิ่มการ์ดดำมาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะแสบดีนะ แต่ถามว่าเอาไว้เล่นหา ของนี่ผมว่าไม่ work นะครับ ส่วนวิธีหาจริงๆตอนนี้ GM ยังไม่แจ้งนะ ยังไม่แจ้ง น่าจะรวมการ์ดนั่นแหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ารวมการ์ดอะไร ได้การ์ดอ่ะ มีจี้มาเพิ่มด้วย โอ้โห 3 จี้เลยเว้ย อะไรเนี่ย ถ้าได้การ์ดใบนี้หนึ่งอันได้ Ace Card ในเอาไปทำอะไรวะ Popular Card Pack ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า Popular Card Pack มันมีอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้สะสม3อัน นี่ไปหาจากไหนวะเนี่ย จี้ยอดนิยม สุ่มหาตัวเลข หาเพชรนะครับมีทอง100,000ด้วย มีเพชร300ก็คงเป็นกิจกรรมเปิดแพ็คพรีเมียมหาทองหาเพชรเนี่ยนะฮะ เดี๋ยว เรามาลอง สุ่มหาเลยดีกว่านะครับ เคลียร์การ์ดก่อน เปิดแพ็คเลย มาละใบหนึ่ง เต็ม เงื่อนไขการเล่นมีอย่างอื่นไหมเนี่ย เล่นหนึ่งตาได้อุนดีนเอเอาไว้รวม เล่นหนึ่งตาได้การ์ดลัคกี้ ตะกี้ได้ การ์ด สร้อยคอมานะครับเดี๋ยวผมลองรวมให้ดูดีกว่า น่าจะรวมได้นะ แต่ไม่รู้ได้การ์ดอะไรนะฮะ หนังสือเพียบ โอเค เหมือนลืมอะไรสักอย่าง โอ้น่าจะลืมแรกปะ เนี่ยคริสตัล โอเคเดี๋ยวผมไปดูจี้แถมก่อนนะครับ เยอะเลย อันนี้กล่องบิน 20% เพิ่มอัตรา หอยโข่งนะฮะ 27% เพิ่มอัตรา ดูจี้แจกก่อน อุนดีนเปล่าๆ แท็กซี่ 60% นะครับ บินแล้วได้ทอยต่อ อันนี้ จี้ธง 80% นะครับ อันสุดท้ายเนี่ย คุมเต๋า ถ้าใครมีหมวกแดงอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้นะ <laughs> ผมว่า ที่แถมรอบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ย มันไปซ้ำกับหมวกแดงอะ เหมือนกันเลย โอ้ยนี่หมวกสปีด เพิ่ม 1% ถ้ามีหมวกสปีดอยู่แล้วก็คงไม่ต้องใช้ละมั้ง ผมว่านะ โอเคเดี๋ยวเปิด การ์ดที่ดองไว้นะ แพ็คมาม่าเยอะเหมือนกันเลย โห ใครดองแพ็คพรีเมียมไว้ก็ลองมาเปิดเล่นดูนะผมว่า ใช้ได้อยู่นะ ได้มา 2-3 อันเลย โอเค เดี๋ยวลองดู เขาบอกว่าเอาการ์ดเอสไปขายนี่ได้ทอง 75,000 คือได้ทองเพิ่มหรือเปล่า หรือยังไง GM ยังไม่แจ้งนะครับ เดี๋ยวผมลอง นี่ก่อนนะครับ โอเค การ์ดเยอะจัง เกือบได้ละ โอเค มาเต็ม เดี๋ยวลองก่อน การ์ดไหนซ้ำๆเยอะๆนี่ 1 2 3ลองรวมการ์ดเล่นดูนะ อะไรเนี่ย โอ้โห ได้การ์ด S บวกนะ อีเวนต์นี้ก็น่าจะได้เพชรหรือเปล่า ดองการ์ดไว้เยอะ โหดองไว้ <laughs> นานมากเลยปีกแคทติน่าเนี่ย GB เพียบนะครับ ดองไว้หวดเล่นรอบหน้า นี่สมใจอยากนะครับ อีเวนต์มาช้า GM แจก ลูกบาศก์ให้ไปหมุนเล่นกัน แจกเยอะอะ อีเวนต์เปิดช้านะช่วงนี้ แจกกระจุย เขาบอกว่าการ์ด S บวกขายได้ทองเพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะครับ ก็เอาการ์ด A เนี่ยแหละมารวมนะฮะ ก็เคลียร์การ์ดพอดีมันเยอะ ทองไว้เยอะมากเลย การ์ดเงาทั้งนั้น นะครับ ปกติเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเล่น จบตาก็จะได้การ์ดเงามานะครับ เล่นหนึ่งตา การ์ดเงาหาง่ายนะ เซิร์ฟไทยนี่ออกยากนะการ์ดเงาเนี่ย ต้องไปเปิดแพ็คเอา โอเค ครบแล้ว รวมดู การ์ดเยอะเลย เนี่ย บอกว่าถ้ารวมน้อยๆใบมันก็ประหยัดใช่ไหม ถ้ารวมมากไปมันก็เปลือง โอเค16ละเดี๋ยวไปเอาการ์ด B ที่ดองไว้เยอะๆเนี่ยมาใช้ให้หมด เป็นแสนเลยเปลืองทองมาก ขึ้นแค่12ให้น้อย งก โอเคลองรวมการ์ดดูนะฮะ เอาการ์ดนี้ขึ้น โอ้โห การ์ด S บวกทั้งนั้นเลย เดี๋ยวลอง ขายการ์ดดู มันบอกว่าได้ทองคืนนะ การ์ด S กับ S บวกผมน่าจะมีพอสมควรนะ เดี๋ยวลองขายดู รอบนี้ น่าขายนะ พวกนี้ไม่ขายนะ คิดได้การ์ด S บวกอะไรนะเยอะ เป็นแผงเลย แล้วก็ใส่คีย์ใบหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนี่ไง ขายไปบ้างไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ ก็บอกขายแล้วได้คืนอีกเท่าไหร่นะ150,000ป่ะ ไปดูในกล่องของขวัญ นะครับ อัพเต็มก็จะได้ ตัวนี้ด้วยนะ นี่ อ๋อขายได้แสนบวก50,000นั่นเอง ผมก็นึกว่า150,000ประมาณ ขายแสนแล้ว แถมอีก150,000ไม่ใช่นะ ขายแสนหนึ่งแล้วก็ แถม50,000นะฮะ แถมทองให้50,000ค่าอัพการ์ด ใครจนทองก็ช่วงนี้ เขาแถมให้ก็น่าเอามาขายนะการ์ด S ถ้ามีเยอะๆปกติผมจะไม่ค่อยขายการ์ด S บวกนะแต่รอบนี้มันเป็นกิจกรรมไง ขายแล้วได้คืนนะฮะ ถ้าอัพตัวนี้ไม่เต็มก็คงต้อง กะแล้วไม่เต็ม คงต้องขุดการ์ด B มาใช้นะ ใช้ไปเลยไม่เสียดาย ให้มันเต็มจะได้ไม่เสียเวลานะ โอเค ก็ถือโอกาสสะสมการ์ดในตัวนะ เกือบได้ละ ผมไม่เต็มสักที มารัวๆเลยการ์ดนี่ โอเคเดี๋ยวเอาไม่ขายดีกว่าผมว่ามัน ชักไม่เข้าท่า เอาทองคืนก่อน พอรวมเต็มก็จะได้การ์ดแซลลี่คืนนั่นนะ ในการ์ดน้ำมันนี้ด้วย โอเคก็เอาไปแลกนะ แพ็ค Popular มันจะมีอีกอันนึงเป็นแพ็ครับประกัน Rusalka card pack นะ น่าจะมีปนกันทั้ง S ทั้ง S บวกนะ เปลืองทองนะฮะอีเวนต์นี้ ก็คงต้องรออีเวนต์ถัดไปไหม โอเคผมลองเปิดดู อะไรเนี่ย การโบลินาโนมัน โอเคถ้าเป็นการ์ด S บวกที่ไม่อยู่ใน Popular Pack เนี่ย ก็จะไม่ได้อะไรนะครับ อ๋อได้การ์ดมารวมอีกแล้ว ทองจะหมดก็ที่นี้ละเดี๋ยวขายการ์ดกินก่อน น่าจะได้หลายหมื่นอยู่ ขายไปกี่ใบก็ได้คืนมาเท่านั้นใบนะฮะ แต่ก็เปลืองทองใช่ย่อยเลย ผมว่าแบบ นี้ก็ไม่ไหวนะ โอเคเดี๋ยวลองรวมการ์ดอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ จะได้ผ่านช่องการ์ดไปในตัวด้วย ก็ เราก็ต้องลุ้น ตัวนั้นอีกทีนะครับ ตัวอะไรล่ะลืม อ๋อ ลุ้นให้มันได้ การ์ดดีๆนะฮะ แต่ปกติถ้าได้การ์ดรวมแล้วได้การ์ด S ก็จะ ได้การ์ด ไนเรตอีกอันนึงอยู่แล้วนะฮะ การ์ด A ไม่เหลือละ จะไปเบิกที่ไหนวะเนี่ย ไม่ยอมเต็ม โอ้ กุ้มใจ แหมเปลืองทองสิ้นดีเลย โอเค หาการ์ดที่เหมือนกันดีกว่า ง่ายดี ทองนี่หมดเกลี้ยงเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวลองดู ได้การ์ดเอสนะ แดเนียลออกมาทำไมวะเนี่ย ขายทิ้ง ทองหมดพอดีนะครับ ก็ลอง เล่นอีเวนต์นี้ดู เท่าที่ดูสงสัยผมต้องไปกลับไปปั๊มทองใหม่แล้ว <laughs> ไม่เหลือแล้วเนี่ย แต่ถามว่าอีเวนต์นี้ ก็ ทำเอาเพชรก็พอครับ ไม่ต้องไปหวังอะไรกับการมาก คุณสมบัติมันไม่ได้ ดีขนาดจะต้องมีนะ ไม่มีก็ไม่เดือดร้อนอะ มาลองเปิดดู ซูมอีกรอบ ครบ3ใบแล้วก็ไปแลกนะ แล้ว A บวกนี่หามาจากไหน สงสัยน่าจะเป็น ไอ้นี่แน่เลย ไอ้การ์ดสร้อยคอ A บวก เอามารวม 3 ครั้งแล้วก็ไปแลกเลยนะฮะ ได้การ์ดใบเดิมอีกละ การ์ดมันเท่าไหร่วะเนี่ย การ์ดใบเดิมซ้ำๆ <laughs> ก็โอเคนะครับ อีเวนต์นี้ก็ลองให้ดูหมด ทองไปเยอะอยู่ ขอเวลาไปปั๊มทองต่อนะครับ วันนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ